สบตากับฉัน บอกฉันที่จะมีจิตใจอย่างนี้ไว้เพื่ออะไร ให้ฉันรู้ต้องอยู่เพื่อใครหากฉัน
กี่โมงแล้วไหม เอ้า ตื่นแต่เช้าเลยคุณเพื่อนนี่ไม่ปลุกฉันด้วย ไหม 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 ไหมแกอยู่ไหนแกไหม ว้า คุณน้า morning
เป็นอะไรเนี่ย
เดินเล่นเฉยๆคุณน้า
ยายไหมตื่นหรือยัง
ไหมครับนอนอยู่เลยครับคุณน้า
ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
ยังครับ
ตายละ ต้องไปปลุกละ
ว้าคุณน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 ้าไม่ต้องไปปลุกเลยเดี๋ยว ให้ติดไปปลุกเองดีกว่า
ไม่ต้องอ่ะฉันเป็นแม่ฉันปลุกเอง
ว่าคุณน้าคุณน้าคือ เมื่อคืนยายไหมเนี่ยนะนอนดึกมากเลยคุณน้าก็เลยแบบว่าหลับลึกนะปลุกยากมากแต่ถ้าเพื่อนไปปลุกเองเนี่ยนะรับรองว่าตื่นแน่นอนคุณน้าปลุกไม่ตื่นให้ติ่มไปปลุกเองดีกว่านะครับนะ
หลีกไป ฉันปลุกเอง
คุณน้าอย่าเลยให้ติ่มไปปลุกเถอะเชื่อเพราะว่าถ้าติ่มปลุกดีกว่าคุณน้านะคุณน้าไปทานกาแฟตอนเช้านะ
ถอยไปฉันปลุกเอง
สบายๆก่อนคุณน้าแบบใจเย็นๆให้ติ่มไปปลุกเนี่ย
เต็ม
โอ๊ยได้แต่พอยังเลยหันก่อยาหกหมดเลยเนี่ย
ยาอะไรอะทำไมแบบ ดำ
ยามากไงบอกรู้จักกะเวลาคนเขาช้ำในเขาก็กินกันอะ
นางแตงจ๋า ปากมากนะ รีบเก็บเข้า
คุณน้าครับ ใครเป็นอะไรครับทำไมต้องใช้ยาด้วยครับ
นางแตงสาวมันปวดท้องเนี่ย มันก็เลยต้องต้มยากินเอง
โอ้ยพูดขนาดเลยเจ้า
เดี๋ยวฉันจะช่วยแกต้มยาให้ใหม่
เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยมาจะทำให้ฉันงานเข้าแต่เช้าเลย
โอ๊ยเจ็บเจ้า
ปากมากอีกนักนะนี่ติ่มซำมันก็สงสัยเอาหรอก
ก็แตงสาหีบอะเจ้าไอ้บุญตามันนอนซมอยู่ตรงคืนน่ะแม่เลี้ยงคือเอายาหม้อไปคือมันน่ะ
ก็ไปเอาใหม่สิรีบผุนตามก็ตายซะก่อนหรอก นี่ แล้วก็ไม่ต้องมาทางด้านหน้านะ นู่นอ้อมมาทางหลังครัวนู่นเข้าใจไหม
เจ้า
เจ้าก็ไปสิ
เจ้า
ไปสิ บุญตานี่บุญตา ทำไมไม่ต้องมาเป็นอะไรกันตอนนี้ก็ไม่รู้
งานนี้นะเขาว่าตำรวจงุบงิบแน่นอน แกว่าในหีบมีอะไรแกว่ามา
ทองคำ20
ทองคำ20
ของเก่าลายคำสาว
20 บาทเน่
ผีเด็ก50
ผีเด็ก50
ข่าวด้วย20
อุ้ยได้จังเลยจ้า เหลืองแกว่าไง
หอยขมไว้50
โอ้โหหอยขมบ้านแมวแกอยู่ในหีบบ้า
เอาก็ตำรวจอะยกหีบเอาไปเปิดดูกันเอง แล้วไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปดูว่ามีอะไรอะข้าก็ต้องลองเดาดูสิว่าเผื่อมันถูก
หีบเปิดแล้วเหรอ
เสื้อผ้าของผู้ตายเนี่ย เหมือนไม่ใช่ของคนสมัยนี้ครับ เหมือนของคนสมัยโบราณมากกว่าครับ
โอ้ยมันก็มาแน่หรอกครับ เพราะว่าคนสมัยเนี่ยใส่ชุดจีกับนี้เหมือนกันครับ
โอ้ยจ่าก็พูดเลอะเทอะใครที่ไหนเขาจะมาใส่กันแบบนี้
โอ้ นี่ดาบบอกหู้เรื่อง ผมจะอู้ฟังนะว่าอย่างวัดสงกรานต์เนี่ยนางนพมาศเปิดใส่ชุดจีเอีย เวลาเปิดไปปอยไปร้านที่ไหนเปิดใส่ชุดจีอี เออ แล้วนี่ดาบจำได้ก็ไองานเลี้ยงไอ้คุ้มไปเลี้ยงสายคำเนี่ย จ้างฟ้อนมันก็ใส่ชุดจีอีนะ แล้วแต่ละคนนี่โอ้ยงามงามตึงนั่น แต่มันก็น่าเสียดายอย่างว่าบ่ค่อยมีผู้ชายเขาไปอูไปจีบ เพราะว่าไม่เลี้ยงสายคำนี่เป็นสวกดุขนาดอ่ะ
เอ้า ดุแล้วเขาหนีกันทำไมอ่ะ
หนีเหรอ
ครับ เมื่อ 20 กว่าปีก่อน อยู่ๆแม่เลี้ยงก็ไล่คนงานออกหมดเลยครับ แล้วก็สั่งปิดโรงทอ ปิดคุ้ม หายกันไปยกครัว เหมือนกับหนีอะไรสักอย่างครับ
หนีอะไรคะ
คุณไหม
หีบเปิดแล้วเหรอคะ
คุณไหมครับ ผมว่าอย่าดูเลยดีกว่านะครับ
แต่ฉันอยากรู้อะค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ในหีบ
คุณไหม คุณไหม ทำใจดีนะครับ